วันที่ 6 กรกฎาคม 2566 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการจัดงานเลี้ยงฉลองชัย มอบเงินรางวัล และแสดงความยินดีให้กับคณะนักกีฬาทีมชาติไทย ชุดเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 12 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา โดยภายในงานมีนักกีฬาทีมชาติไทย พร้อมด้วยผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง ทั้งนี้ผลงานของทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 สามารถคว้ารางวัลมาได้ 108 เหรียญทอง 95 เหรียญเงิน และ 108 เหรียญทองแดง จบอันดับที่ 2 ในตารางรวมเหรียญรางวัล ขณะที่ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยทำผลงานในกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 12 สามารถคว้ารางวัลมาได้ 127 เหรียญทอง 109 เหรียญเงิน และ 93 เหรียญทอง จบอันดับที่ 2 ในตารางรวมเหรียญรางวัล ส่วนฟุตบอลทีมชาย ชุดเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่นักกีฬาจะต้องได้เงินคนละ 150,000 บาท รวมทุกส่วนเป็นเงินกว่า 3 ล้านบาทนั้น ยังคงไม่มีการแจกเงินรางวัลให้แต่อย่างใด โดยรายงานระบุว่าในนัดชิงชนะเลิศที่ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย ทางทีมชาติไทยมีพฤติกรรมเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ซึ่งทางบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยจะพิจารณามอบให้ภายหลัง เนื่องจากต้องรอการชี้แจงจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถึงเหตุการณ์ดังกล่าว